โอ้ความฝันเลยนะ เกิดมายี่สิบเจ็ดปี เด็กแม่น้ำโขงครับได้มา ยืนอยู่บนทะเลแล้ว น้ำใสมาก มาถึงที่อ่าวกระทิงนะครับ อืม ที่เหมือนฝันเลยว่ะ สวยอ่ะ น่ารัก นี่ เฮ้ยน่ารัก โอ้น่ากลัว นี่ นี่วัดที่เราเห็นใน Google เกินไปหรือเปล่า ตอนนี้เราจะไปอ่าวกระทิงกันนะครับ ก็ลิ ว้าว ดูบรรยากาศครับ นี่ มีเรือประมง สะพานนะครับ สวยอะ ใสนะน้ำทะเลเลย ใสกิ้งเลย ตอนนี้ผมอยู่วนอุทยานเขาแหลมสิงห์ ไปกันต่อ ไม่รู้ว่าจะกางเต็นท์ได้ไหมครับ โอ้โหแล้วแล้วเราก็ไปถึงทะเล อย่าบอกนะว่าปิดแล้ว ครับผม
ปิดแล้วนะครับ
ปิดแล้วล่ะครับ
ใช่หมดเวลาแล้ว
มาจากมุกเลยครับ อีเหี้ยทะเล ทะเล ฟัง ฟังเลยโอ้ร้องตะโกนไม่ได้ โอ้ เยโด ไม่มีเกาะว่ะ ว้าว โอ้อยู่นู่นโคตรสวย พระเจ้ากางเต็นท์ว่ะ นี่ แล้วก็ มาถึงที่อ่าวกระทิงนะครับ อืม ที่เหมือนฝันเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ทางข้างหน้าที่เราเห็นแค่คลิป โอ้ไม่เชื่อไม่ของจริงมะนี่ โอ้ ว้าว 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 โอ้หนาวโคตรแรงเลย ไม่จะไปพัดเราออกข้างนอกเหรอ ลึกนี่นี่ โอ้คลื่นแรงเกิน อุ้ยโอ้ยน่ากลัว ว้าว โอ้ยเวียนหัวเวียนหัวไอ้เหี้ยเวียนหัว อุ้ย อู้ อุ้ยอะไรนะเอ้ยอุ้ยมันกลัววะ เฮ้ย เป็นไงล่ะ โหเลยแล้ว ความฝันเราก็ได้เป็นจริง โอ้ทะเล วู้ วู้ ทะเล โอ้ เนี่ย ในที่สุดผมก็มาถึงทะเล โอ้ความฝันเลยนะ เกิดมายี่สิบเจ็ดปี เด็กแม่น้ำโขงครับได้มา ยืนอยู่บนทะเลแล้ว ว้าว ผมก็มากางเต็นท์นะครับนอนอยู่ ทะเล อ่าวกระทิง อันนี้หน้าเต็นท์ผมก็มี ดอก สนป่ะ ต้นสนป่ะ เออมันโคตรแข็งเลยนะ เนี่ยเหมือนสับปะรดเลย สับปะรดน้อยทุกคนนี่ แข็งมาก เป็นน้ำหนาม อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โห บรรยากาศหาดกระทิงนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง คนก็ไม่มีเลยนะครับมีแต่ผมกับ มีอีกพี่คนหนึ่งเขากางเต็นท์อยู่นี่นะครับ บรรยากาศเงียบสงบ คลื่นคลื่นแรงไปหน่อยเสียงคลื่นไม่รู้ว่าจะนอนหลับไหม แต่ก็ไม่เป็นไรคุ้มอ่ะเออ ห้าสิบบาทครับ บริการกางเต็นท์นะค่า ห้าสิบบาทแล้วก็มีห้องน้ำมีไฟให้ด้วย ขึ้นไปข้างบนไฟก็อยู่แถวเสาแถวนี้แหละครับแต่ห้องน้ำก็อยู่ข้างบนนะ โอ้ สวยมาก เหมือนฝันเลย สวยอ่ะ เฮ้ย มันเป็นตรงกลาง เฮ้ยวันนี้ทำไมลมแรงจัง เฮ้ยลมแรงแปลกๆว่ะ ร่วงเลยเต็นท์ เฮ้ยลมแรงแปลกๆนะเต็นท์ผมหลุดเลย โอ้ไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นตะปูอยู่ นี่ไง อุ้ย อุ้ยแป๊บเดียว อุ้ยแป๊บเดียว นี่เนี่ย น่ารัก อุ้ย อุ้ยน่ารัก โอ้ ลงต่อลงต่อ นี่ไปแล้ว ไปหลายตัวมากเลยนะ น้ำลงครับนี่นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขอจับหน่อย โอ้ อุ้ยน่ารัก นี่ไม่เคยเห็นว่ะ <laughs> เออเขาเจ๋งเลยกินได้ปะนี่ เฮ้ยทำไมมีขนน่ะ ฮะ ดูสิ ตามยาวมากเลยนะ ดูตอนมันเข้าไปนะทุกคน เดี๋ยวเดียว อุ้ย มันคือกระปูอะไรอ่ะ อร่อยหรือเปล่า โคตรเท่อะ ดูตามันสิ ไม่ได้ เท่อะ ไอเดียวมันจะลงแล้ว ไปแล้วลงแล้วลงแล้ว หายตัว นี่หายตัว เฮ้ยยังไม่เนียนเลยตาโผล่อยู่นะเห็นเรานั่นน่ะ มาดูความน่ารักของ ปูแสมเหรอ ดูดิ น่ารัก น่ารัก เอ๋ น่ารักจัด อืม ไปแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ ไปแล้ว โอ้โหน้ำโคตรใส อ๋อ ตอนนี้ประมาณ สิบโมงนะครับ ผมก็ได้เก็บเต็นท์ละ เดี๋ยวเราไป ทะเล ตรงอื่นนะ ดูสภาพเลย โอ้โห แล้วบันไดก็อีกไกลเลยครับ นะ ออกกำลังกายในตัว อะไรครับเนี่ย ทุลักทุเลมากเลยสภาพ อ๋อ